Give you my apologies, uh,
ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ
strange yet respectable travelers.
คุณนักเดินทางผู้น่าใสสงเฮ่สงสัย ก่อนที่เราจะไป
I take you guys to the Knights of Favonius headquarters.
ศูนย์บัญชาการกองทัพของ
I have a present for you, traveler.
เอสวัน ฉันมีอะไรจะมอบให้เธอด้วยนะ johnny x ตอนแก๊งอัศวิน
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
โอเคทุก คนมาแล้วนะครับผมเกมชิน Impact นะทุกคน
Except for the local tavern near the city wall over there.
อี พีนี้น่าจะ เป็น อีพี ที่ สี่แล้วนะ
They haven't been affected. If anything, their business is better than ever.
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเขาจะให้อะไรนะ
I'll race you there!
แต่ผมว่าทุกคนที่เคยดูกันมาแล้วน่าจะรู้ว่าเขาจะให้อะไร ผม เกริ่นให้ประมาณ
Bet you can't keep up with me!
นี้แล้วนะ คือเราต้องไปจุด สูงสุดของในเมืองเนี้ย
I'll race you there!
เพราะว่าอะไรหรอ มันมีเหตุผลของมันอยู่ มาแล้วทุกคน ฉันมาแล้ว โอเค
So, the present I want to give you is
เอาละ ของ ขวัญที่ฉันจะให้นั่นก็ คือ
a wind glider.
เครื่องร่อนเวหานั่นเองพัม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 
Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love using them too.
พวกคนใน เมืองเนี่ย เขาก็ชอบใช้กันนะ
I brought you here to give it to you so you can experience it right away.
เธอจะ ได้เดินทางในกลางอากาศได้อย่างปลอดภัยไร้ห่วงไร้กังวลไร้อะไรทั้งนั้น แล้วก็ไร้ให้จอนด้วย
Oh, you're really excited about these wind gliders, huh?
โอ้ มันน่าตื่น เต้นจังเลยนะเนี่ย
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
ใช่สิมันเป็นของ พิเศษของลมนั่นเอง
Ah,
อ๋อ
alrighty then, enough talk.
โอเค ละ
Let's give it a whirl.
เธอ ทดลองใช้แล้วกันนะ ว่ามันจะดีเยี่ยมยอดเยี่ยมใกล้เทียมเผาสักขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ johnny x ด้วยนะครับผม
It's easy to use, but you still need to pay attention to
ไม่ต้องสนใจนะครับผมว่ามันแนะนำอะไร ครับผม โดด เอาถือว่าเครื่องร่อนก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน โอเคในระดับหนึ่ง เอ้า น่าจะรอดไหมครับผู้หญิงคนนี้ แต่จอร์นรอดไปไม่ทัน มังกือแห่มังกร กำลังจะมาหาเรา
The sky.
ท้องฟ้ามืดครึ้ม นั่นเนี่ยว่าแล้ว ย่อ เอาไงดีวะ <laughs> ยืนคิดสักแป๊บนึงแล้วว่าเราจะเอาไงดี เอาครับผม เขาได้ โอ้ ตัวเราปิว มัวได้ยืนคิดไง มา ทำไมตัวฉันลอยได้นะ อยู่ดีๆตัวก็ลอยได้ปะโท นี่แหละ เขาเรียกว่ามันไม่ใช่คนผิดปกติ อืม มันแค่ไม่ถูกปกติเฉยๆ มันไม่ใช่คนผิดปกติหรอก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
Huh?
อ่ะมา แล้ว
How are you staying
เฮ้ย ทำไมตัวฉันลอยได้เนี่ย
glider? I'm preventing your fall with the power of a thousand winds.
น่าจะเป็นคนเพราะ
Now,
น่าจะเป็นเพราะคนที่ขาพรอ่ะ
concentrate. Grasping the wind. Harness its energy.
ขอให้เธอลอยได้แล้วมั้ง
Who said that?
โอ้ มันช่างมหัศจรรย์จริงๆเลย เราก็เป็นคนแบบว่าพิเศษนะ ฆ่ามังกรไปเรื่อยๆทุกคน ผมว่าเกมเนี้ยมันสวยดีนะ ผมก็เลยเอามาเล่น ไปละ วิ่งหนีหาจุกโตบไปแล้วทุกคน ไปซะ คือฉันเก่งที่สุดแล้วในเนี้ย <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน มันโหลด มาแล้ว ลงมาจาก เครื่องร่อนไว้หา
Are you hurt?
ว่าเป็นไงมั่ง ไม่เป็นอะไรเลย แปะ แปะ แปะ
นึกไม่ถึงว่าจะมีพลังต่อสู้กับมังกรยักษ์ได้ เธอคือแขกของเราหรือพายุลูกใหม่กันแน่นะ ซีปิงมาโจมตีถึงที่นี่เลยเหรอ พวกเธอมาพอดีเลยพวกเราต้องรีบแล้ว รอก่อนตอนนี้ยังไม่มีคนที่ได้แนะนำตัวเลยไม่ใช่เหรอ โอเคนี่คือแฮท เป็นหัวหน้าทหารม้าของเรา สองท่านนี้เป็นนักเดินทางจากแดนไกลรู้แค่จากแดนไกลเองเหรอ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
มาต่อตรงนี้
เฮ้ยเธอรอเดี๋ยว
Hey you! Stop right there!
โดดมาอย่างเฟี้ยว ที่แท้เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้ ยินดีต้อนรับสู่เมืองออเรนตัส แต่น่าเสียดายที่มาเวลาแบบนี้ ฉันเข้าใจกับการถูกพลัดพรากกับครอบครัวเป็นอย่างดีคุณนักเดินทาง แต่ว่าคุณจะหาเทพแห่งลมไปทำไมนะ สรุปแล้วฉันก็ต้องขอบคุณเธอในนามอัศวินด้วยนะ ก็จะให้อยู่เฉยๆคงไม่ได้หรอกนะ กี้นี้เธอสู้กับพวกมังกร เราผู้คนเห็นและภูมิใจเธอมากนะ ถ้ายังไงคุณก็ลองไปศูนย์กาชาดกองทัพอัศวินดูสิ
เหมือนเขาน่าจะให้เราไปประชุมอีกอีกที่หนึ่งนะ มันมี อะไร
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
โอเค
Let's head in.
เข้าไปแล้ว มีการประชุมครั้งใหญ่ ใหญ่หลวงอลังการงานสร้าง โอ้ my god สวยอยู่นะ
เธอก็รีบร้อนไปไม่ใช่นัดกับคนนั้นไว้หรอ เหมือนว่าแอชจะทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างนอกนะ อย่าเพิ่งใจร้อน รออีกหน่อยฉันก็จะไปเหมือนกัน ไฮ สวัสดีทุกคน นี่เพื่อนใหม่ของเรา เรื่องราวที่วางแผนกันมาก็ประมาณนี้แหละ ยินดีต้อนรับเหล่านักเดินทางผู้มาจากสายลม ฉันชื่อแก๊ป ฉันคือผู้ดูแลห้องสมุดของอัศวินของเรา ว้าว เพราะว่าคนไม่พอเลยมีเด็กใหม่น่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย น่ารักจัง น่าเสียดาย ตอนนี้คงไม่เหมาะสักเท่าไหร่ แต่มังกือแห่มังกรที่โผล่ขึ้นมา ก็มาป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่อยู่ตลอดสร้างแต่ความวุ่นวายแล้วนะ มันทำให้เวทมนต์ของฉันแปรปรวนไปเรื่อยๆ สำหรับพ่อมดแม่มดนั้น มันเป็นเรื่องร้ายแรงเลยนะ ทั้งผิวทั้งอารมณ์แย่ไปหมดเลย ได้ข่าวว่าคุณจะหาเทพแห่งลมไม่ใช่หรอ จะให้กองทัพของอัศวินช่วยยังไงได้มั่งล่ะ ตอนนี้ยังหยุดพายุที่มังกรทำไม่ได้เลย เดี๋ยวกองทัพอัศวินจัดการเอง งั้นก็รบกวนพวกอัศวินหน่อยโรงแรมไปทางไหนล่ะ เอาอย่าเพิ่งขี้เกียจสิ พวกเราเข้าร่วมกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมการรบกันก่อนเถอะ
มาดูกันว่าเขาจะพาผม
From now on, the adventures will probably get more and more dangerous.
นี่ดูตัวใหม่ ผม
We should make sure we're prepared. We could start by going to Mondstadt's blacksmith.
เท่ปะ โอ้โห โคตรเท่ตาแดง พ่อหนุ่มตาแดง โอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้มันไม่ย่อยๆเลยเนี่ย คนดูดาบ โอ้โห โหดเหี้ยม โอ้โห เอาเรื่อง โอ้โห
ที่นี่คือวิหาร สี่ วี ยู เราเข้ากันไปเถอะ แต่ก็ระวังตัวด้วยนะ johnny x
เครื่องฉันร้อนเลยเนี่ย มา ทุกคนเหมือนจะให้ผมเปิดประตูอะไรไม่รู้นะ